ทุกคนหลุมสิวแบบนี้จะรักษาได้หรือเปล่านะ ติดตามดูรีวิวได้ใน The Arika Style สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Arika Style นะคะ กลับมาพบกับกี้กันนะคะ ในคลิปนี้นะคะ กี้เอารีวิวดีๆมาฝากเหมือนเดิมค่ะ แล้วในรีวิววันนี้นะคะ เป็นเคสหน้าผากนะคะ หลุมสิวหน้าผากนะคะ เป็นเคสที่ยากมากๆนะคะ แต่เราก็ทำสำเร็จค่ะนะคะ ก็เลยอยากจะเอารีวิวนะคะ มาให้เพื่อนๆได้ดูกันเนาะ จะได้แบบดูได้หลากหลายว่ามีหลายเคสมากๆ เพราะตอนนี้กี้ทำรีวิวเป็น episode ถึงตอนที่ 23 แล้ว แล้วตอนนี้ก็มีรีวิวที่ 24 รออยู่แล้วด้วยนะคะ ก็เลยอยากให้เพื่อนๆนะคะ ที่มีปัญหาหลุมสิวนะคะ ลองย้อนกลับไปดูรีวิวเก่าๆที่กี้โพสต์ไว้นะคะ มีหลาย EP มากๆ หรือแม้กระทั่งหลายรีวิวที่ไม่ได้เอามาทำเป็น EP นะคะ ก็อยู่ในเพจ The Arika Style นะคะ เพื่อนๆ ถ้าสนใจรักษาหลุมสิว อยากดูรีวิวเข้าไปดูได้เนาะ เพื่อนๆ สามารถเอามาเปรียบเทียบได้ว่ามันเหมือนเพื่อนๆหรือเปล่านะคะ ก็จะได้มีโอกาสมารักษาหลุมสิวด้วยกันนะคะ แล้วเป็นสิ่งที่ดีมากๆที่เราขายสินค้ามาครบ 7 ปีเต็มแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะชุดรักษาหลุมสิว The Arika Style นะคะ ก็ขายมาสู่ปีที่ 7 แล้วนะคะ เราโตกันมามากๆตั้งแต่ปีที่ 1 จนถึงตอนนี้ปีที่ 7 แล้ว สุดยอดมากๆเลย สุดยอดมากๆ ขอบคุณเพื่อนๆ ขอบคุณทุกออเดอร์มากๆค่ะ แล้วก็กำลังจะเข้าสู่ปีที่ 8 แล้วก็กี้นะคะ มีอยู่หลายโปรเจกต์มากๆ มีหลายสิ่งที่อยากทำมากๆเลยนะคะ แบบว่าอยากจะทำอะไรที่คืนสังคมด้วย แล้วอยากจะพัฒนาสินค้าต่อไป อยากจะพัฒนาบริการต่อไปด้วยนะคะ กี้รู้สึกขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ เราก้าวสู่ปีที่ 8 แล้วของชุดรักษาหลุมสิวกี้รู้สึกปลื้มใจแล้วก็ดีใจมากๆค่ะ ยังไงนะคะ กี้ขอ1ไลค์1 Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้กับกี้แล้วก็เพื่อนๆด้วยนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ กี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ รีวิวของน้องชายมากๆ แล้วก็รีวิวของพี่ๆนะคะ ที่ส่งมาให้กี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ถ้าตามธรรมเนียมเดิมนะคะ เรามาดูรีวิวเล็กๆกันก่อนนะคะ จากพี่สาวคนสวยนะคะ คนนี้ ตีนกาลดลงเฉย พี่เคยไปฉีดโบท็อกซ์เอาไม่อยู่นะคะ ซ้ำ2ครั้ง ตึงแต่ตรงอื่น ตีนการะหว่างคิ้วไม่ออกค่ะ <laughs> แต่ว่าพอมาใช้ชุดรักษาหลุมสิวของกี้ใช่ไหมคะ ตัวตีนกาของพี่เขานะคะ ก็ตื้นขึ้นนั่นเอง พี่ดีใจมากค่ะ มันลดลงเยอะมาก ว้าวนะคะ เพราะว่าการที่มีตีนกาเนี่ย คือคอลลาเจนบริเวณนั้นมันหายลงไปเนาะ แต่ชุดรักษาหลุมสิวเนี่ย มันไม่ได้แค่รักษาหลุมสิวเท่านั้นนะคะ มันยังช่วยผลิตคอลลาเจนเอลาสตินนะคะ หรือว่า maintain ผิว ทำให้คอลลาเจนมันมากขึ้น ผลิตมากขึ้น มีมากขึ้น มาเติมเต็มบริเวณที่เป็นร่องนะคะ เป็นร่อง เป็นริ้วรอย เป็นตีนกา อันนี้พวกพี่ๆชอบมากๆ เพราะว่ามันทำให้ร่องแก้มรอยตีนกาต่างๆ ตื้นขึ้นจริงๆนะคะ จากตัวเราเองนะคะ แล้วก็สำหรับใครเนาะที่แบบว่าอย่างกี้อย่างเงี้ย กี้ใช้ชุดรักษาหลุมสิวของตัวเอง แล้วตอนนี้กี้อายุ 30 กว่าแล้ว แต่ว่าเพื่อนๆก็ยังทักอยู่ว่ากี้หน้าเด็ก เพราะว่าเราเหมือนแบบว่าสตาร์ฟหน้าไว้นั่นเองค่ะ คอลลาเจน อิลาสติน ยังมีผลิตเยอะเหมือนตอนเป็นวัยรุ่น มันก็จะทำให้หน้าเรานั้นนะคะ ไม่มีปัญหาการหย่อนคล้อย ปัญหาตีนกาก็จะมาช้าลงค่ะ ต่อมาค่ะอีกรีวิวหนึ่งนะคะ สบายดีค่ะ หลังจากใช้ 1 เซตหน้าดีขึ้นมากค่ะ แต่ยังอยากสวยอีก ว้าว เห็นไหมคะ ใช้แล้วอะหน้าเนียนขึ้นจริงๆ หน้าดีขึ้นจริงๆนะคะ ชุดรักษาหลุมสิวนะคะ แบบดีมากๆ ไม่ได้ช่วยแค่รักษาหลุมสิวเท่านั้นนะ สำหรับใครนะคะที่มีปัญหารอยดำจากสิว ก็จะหายไปไวมากๆเลยค่ะ ถือว่าเป็นการยิงปืนนัดเดียวนะคะ ได้นกหลายตัวเลยค่ะ ทำให้ผิวแข็งแรงขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็ทำให้หน้ามันลดลงนะคะ รอยสิวหายไว แล้วก็พวกรูขุมขนกระชับขึ้นด้วยค่ะ ก็ชุดรักษาหลุมสิวของกี้นะคะ ตอบโจทย์ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจรักษาหลุมสิวนะคะ ก็ลองเข้ามาปรึกษาเรื่องผิวกันก่อนได้จ้า และแล้วนะคะเราก็มาถึงรีวิวสำคัญของวิดีโอนี้นะคะ คือการรักษาหลุมสิวที่หน้าผากนะคะ ถ้าเพื่อนๆมองดูนะคะ ที่ด้านบนนะคะ เราก็จะเห็นเลยว่ามีการเป็นรอยย่นที่ หน้าผากนะคะ แล้วก็มีหลุมสิวอยู่บริเวณนั้นค่อนข้างที่จะชัดมากๆ ชัดสุดๆไปเลยค่ะ บริเวณตรงนี้นะคะทำให้น้องชายเนี่ยหมดความมั่นใจนะคะ ก็เลยต้องทำการรักษาหลุมสิวนะคะ บริเวณแก้มนะคะ น้องบอกว่าผิวขึ้นบริเวณแก้มของน้องอ่ะดีขึ้นมากๆแล้วประมาณแบบ 80% ไปแล้วนะคะ แล้วก็ตรงบริเวณหน้าผากน้องก็ดีใจมากๆถึงแม้ว่าจะขึ้นช้าแต่ก็ขึ้นนะคะทำไมถึงขึ้นช้านะคะ เพราะว่าบริเวณหน้าผากนะคะ มีเนื้อแล้วก็เป็นแบบกระดูกนะคะ แบบเนื้อมันน้อยมาก มันเป็นหนังแล้วแบบเนื้อน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดังนั้นบริเวณหน้าผากแก้มจะมีความแตกต่างกัน ตรงไหนที่มีเนื้อน้อยๆนะคะ ก็จะทำให้การรักษาเนี่ย ใช้เวลาเพิ่มนะคะ อย่างเคสของน้องนะคะ ใช้เวลาเท่าไหร่ 1 ปีนะคะ เราอยู่ด้วยกันมา 1 ปีในการรักษาหลุมสิวด้วยกันนะคะ ตรวจผิวกันอะไรกันแบบหายไปบ้างน้องใหม่ว่างนะคะ แต่ระยะเวลารวมแล้วประมาณ 1 ปีเลยทีเดียวค่ะ เห็นไหมคะว่า 1 ปีไม่เคยทรยศใครนะคะ การรักษาหลุมสิวนะคะ ต้องใช้เวลานะคะ เพราะว่าทุกอย่างมันต้องใช้เวลา เพราะเรากำลังทำอยู่บนใบหน้าที่เป็นตัวของเราเอง เป็นเซลล์ของเราเอง เราไม่สามารถไปแบบว่าถอดเปลี่ยนเหมือนอะไหล่รถยนต์ได้ ดังนั้นเนี่ยต้องใช้เวลาเริ่มต้นก็คือ 3 เดือนนะ 1 ชุดใช้ได้ 3 เดือน บางคน 2 ชุด บางคน 1 ปีนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่นะคะว่าปัญหาผิวจะมีแค่ไหน บางคนใช้แค่ชุดเดียวแบบโอ้โหหน้าดีขึ้นแล้วพอใจแล้วค่ะ ดีขึ้น 60% 70% พอใจแล้วค่ะ หยุดเลยนะคะ ถ้าหยุดก็คือหยุดได้ ไม่จำเป็นต้องรักษาต่อก็ได้ พอใจแค่ไหน พอใจแค่นั้น แต่ว่าถ้าอยากสวยต่อก็รักษาต่อได้ เพราะว่าอุ๊ยหน้าดีขึ้นแล้วพอแล้วค่ะ อะไรเงี้ย นึกออกปะ อันนี้ก็แล้วแต่คนใช้ว่าต้องการผิวแบบไหนเนาะ ถ้าใครต้องการแบบสวยมากๆก็ไปให้สุดนะคะ เอาให้เนียนที่สุดเท่าที่ทำได้นะคะ ก็ มันก็ต้องใช้เวลาเช่นกันนะคะ เคสนี้นะคะเป็นเคสที่กี้เนี่ยประทับใจมากๆ เพราะว่าตัวน้องเองก็น่ารักมากๆนะคะทำตามทุกอย่างอย่างดีมากๆ แล้วก็มีวินัยมากๆในการลงเข็มนะคะ กี้ก็เลยอยากจะเอารีวิวของน้องนี้มาให้เพื่อนๆดูนะคะ สำหรับคนนะคะที่สนใจรักษาหลุมสิวนะคะ ก็เจอกี้ได้ที่เดิมค่ะ ที่เพจ The Arika Style หรือจะเป็น Line @thearikastyle ก็ได้นะคะ ก็จะอยู่แถวนั้นหรือจะไปดูใน TikTok บ้างอะไรบ้างนะคะ ก็ยังไงก็มาแวะชมไปที่บ้านใหญ่ที่เพจ The Arika Style นะคะ สุดท้ายนี้นะคะ กี้ก็หวังว่ารีวิวของพวกเรานะคะ สามารถมอบพลังบวกให้กับเพื่อนๆ อยากที่จะมารักษาหลุมสิวนะคะ ให้เพื่อนๆนั้นนะคะ ได้ตัดสินใจมารักษาหลุมสิว มีกำลังใจในการใช้ชีวิตต่อไปในการรักษาหลุมสิวนะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย